เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ อุตส่าห์แวะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมมี ไอเทม เขาเรียกว่าดาบนะครับ เป็นไอเทมดาบ ดาบ3ดาวนะครับ แต่ว่ามีเพียงเล่มเดียว ในเกมเกนชินครับ ในตู้เนี่ย ตู้สุ่มเนี่ยก็ไม่มีนี่ครับ ไม่มีเลย ก็คือถ้าย่อยไปแล้วก็ย่อยไปเลยครับ โอเค ผมจะพาคุณผู้ชมไปเอานะครับ ให้วาร์ปมาที่ตรงนี้ ตรงลีเย่ตรงนี้นะครับ จุดวาร์ปตรงนี้นะครับ แล้วก็ จัดการวาร์ปไปเลย โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็แค่ 2-3 นาทีแล้วมั้ง <laughs> พามาเอาดาบนะครับ แล้วก็มาคุยกับไอ้หมอนี่นะครับ ไอ้เนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ Change the Shape นั่นแหละครับ ไอ้หมอนี่แหละ แล้วก็กดพูดนะครับ แล้วก็กดพูด ขายปลาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไอ้นี่นะครับ ปาบเข้าไป แล้วก็กดพูดกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่ไงครับ เกี่ยวกับสำนักไอ้นี่ เราก็จะได้ดาบมานะครับผม นี่ไง ดาบ3ดาว ซึ่งก็มี เล่มเดียวในเกมเกนชินนะครับ แต่เป็นดาบที่ผมว่าแรนะ แรมาก ดาบชำนาญธาตุนะครับ การกระจายไฟฟ้า ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากย่อยนะครับ ก็ ไปล็อกไว้ครับ ปั๊บ โอเค ล็อกไว้เลยนะครับ อย่าให้มันย่อยเด็ดขาด เพราะว่าดาบเล่มนี้มีเพียงเล่มเดียวในเกมเกนชินนะครับ ในตู้เนี่ยก็ไม่สามารถสุ่มได้ นะครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ มาหามาเอาดาบนะ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
โจกีนัตตะ น้องขาอ่อน น้องหูเต๋า โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ โอเค ฝากกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับผม สำหรับคนที่แวะเข้ามาชมนะครับ สำหรับคนที่กด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ ก็ขอให้สุ่มได้ตัวละครดีๆนะครับ ก็ 5 ดาวออก6ตัวทุกครั้งนะครับ สำหรับคนที่ไม่สุ่มนะครับ สำหรับคนที่ไม่กดนะครับ ก็ ขอให้ อาจจะได้ตัวละครดีหน่อย แต่ก็ไม่ดีเยอะเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม